พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะวันที่เก้าวันอาทิตย์แต่วันนี้วันเรามาวันเสาร์ก่อนเพราะพรุ่งนี้ผมไม่ว่าง ก็มาทำบุญ
โอ้กันน้ำแม่
คล้ายวันเกิดนะครับ เกิดวันที่เก้ามกรา
ได้เลย
นะ ถอดรองเท้าด้วยนะอันนี้
ล้อ
เรามาวัด พระนอนม่อนช้าง นะครับ ที่ อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ตามประวัติก็พระนอนท่านสร้างมาตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับ แล้วก็นี่ครับเกศาพุทธเจ้าพระธาตุเกศาพุทธเจ้านะ ก็เชิญมากราบนมัสการได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพระนอนครับว่าจะ องค์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ หืม ใช่ยัง
ไม่ใส่รองเท้าเลยก็ได้นะคะ
อ๋อแล้วเจ๋ครับ
แล้วแต่ละ เฮาใส่นี่เฮาเย็นตีน เอาอย่างมานะคือถึงตีเอาปูไปนะเดี๋ยวกันนะ
อืม
ทางก็ปอในเข็นน่ะ
ตู้ไปไหน
อืม
ตู้ไปไหน
คุณ
ปูดุฮุดนั่น
ก็มีของใหญ่ นะ
ลูก
แล้วไหนจะไปไหนเนี่ย
อืม
ไปไหนไปพาก็
สลา โอ้
ของใหญ่ปะ
นี่ครับ เกศาพระพุทธเจ้านะครับพระธาตุ นะ ส่วน นี่พระศิวลี นี่พระศิวลี วัดไหนต้องมีพระศิวลีนะครับ โอ้เอาอันนี้มาก่อน เด็กๆเนี่ย
ไหนไปอยู่ไหน
อ่าเออท่านยืนนอคุณ
ไม่ใจมาเดี๋ยวเนี่ยเขาต้องไปอาหารมาก่อน
นะ รอเนี่ยครับบอกว่าเราเนี่ย นี่ ครูบา นะ เจ้า
ไม่ไหนที่เขาว่าไง
เนาะ พระนอนอยู่ข้างในนี่นะครับอยู่ข้างในนี้เดี๋ยว เราจะขอ ท่านเจ้าอาวาสเข้าไปดูนะครับ พระนอนที่อยู่ข้างในนี่ เดี๋ยวเข้าไปนะครับเดี๋ยวขออันนี้เรา นะ มาถวายสัง แล้วก็พระนอนนี่ครับอายุ อายุพันปีพระนอนพระนอน
พี่ฟ้า
นี่ครับพระนอนองค์ใหญ่มาก ครับองค์ใหญ่มากนะครับ นี่ครับประวัติ
อดน้ำก็ ตู่ก็เสียก็ไม่อย่างเดียว
ไม่ทราบมาตั้งแต่สมัยใดเพราะหาหลักฐานไม่ปรากฏแต่มี
ตั้งแต่บูรณะ
หลักฐานบูรณะจะเรียกว่าเมื่อ จุลศักราชหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับโอ้โหนะครับ ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งห้าหกก็คือน่าจะก่อนกว่าหนึ่งหนึ่งห้าหกนะครับ ประวัติ อยู่เป็นพันกว่าปีนะครับ นะครับองค์ องค์ใหญ่มากนะครับ นะครับ นอนองค์ใหญ่มากนะครับ ทำห้องแก้วครอบไว้นะครับ เจ้าวาด
กันยุง ถ่ายตัวให้พระนอน
ฮะตึงสามคนเลยครับ
ถ่ายนี่นะ ได้ได้พระนอนอ่ะได้ยัง
ฮะดูดิ เกิดวันอังคารทั้งสามคนเลย
อ๋อ
อ๋อ
พ่อจะช่วยนะคะ
นี่คือ
ที่พ่อมาไปพ่อไปมา
ช่วยกันจับได้
นะแม่ ประมาณเป็นวันเกิดด้วยนะ
จะ
อันอยากอยู่ทางใคร
พ่อ
อันนั้นมีไหนวะตัวเกือบ ตัวเกือบหายไปอ่ะ เปียไปเลยจ้ะ ก็เรื่องที่ มันไหนอยู่แค่นี้
ครับ
เสร็จกันอัน
อ๋อ
นะโมนะโมไปทางพระนอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปหันมาทางนี้
อิมานิ
มายังพันเต
สังฆทานิสัพปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารกัง หิตายะ
สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ สังฆทานของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ และขอแผ่ส่วนบุญกุศล ไปให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อนมิตรสหาย ร่วมสุขร่วมทุกข์ทั้งหลาย เทวดารักษา
พระศาสนาทั้ง
หลาย เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าบ้านเจ้าเมือง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าคลองคลองบึง เจ้าน้ำเจ้าทราย เจ้าหินเจ้าพลอย เวนยสัตว์ทั้งหลาย
ในน้ำบน
บนดิน
ใต้ดินบนอากาศ ที่อยู่ทุกทั่วทุกมุมแห่งโลก ท่านที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ล่วงลับไปแล้วก็ดี ทุกรูปทุกนาม
ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ได้รับบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญ ถวายสังฆทานในคราวนี้ โดยทั่วกัน เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ถูก
ทำ คิดไม่ได้มันได้ทำก็พลาดโอกาสเหมือนกัน ขาดกำไรไปขาดทุนไป แต่ได้ลงมือไปแล้วก็ มีไหมยัง ยังมีไหมยัง อะไรเหยียบเดินได้เลย วันเวลาที่เรา ได้ลมหายใจมาบางเตื้อบางทีก็ ใจไปถูก ห้องผิดห้อง ขาดทุนได้กำไรห้อง กับกับจังหวะโอกาส อย่างเช่นวันเกิดนี่ก็ได้บุญกันแต่จะไปประมาทที่เอาเหล้าเอายามากิน ไปกินเลี้ยงกันผิดผิดเลย ขาดทุนไปเลย วันเกิดเราเหมือนวันตายของแม่ แม่ยังอยู่ไหม
อยู่ครับ เออนี่นี่เสีย
อยู่
เอาปี่ก็ได้เปิ้นว่าถ้าแม่มีก็เอาปี่เก่าหรือว่าเอาป้อเป็นถึงพ่อถึงแม่ไปในตัว ไปดูแลไปชดเชย อย่างน้อยไปอาบน้ำคืนให้เปิ้น <laughs> เหมือนเราเป็นละอ่อนสิบกว่าปีเนาะกว่าจะอาบน้ำจ้างแต่ก่อนเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ต้นเล่นกันอยู่มาส่วนกว่าใครอาบน้ำกันเล่นกันอยู่ แต่มาเคยโดนบีดหูนึกได้ภาพเตียนปอบีดหู
ครับ
<laughs> เอาน้ำหดแล้วก่อนเป็นน้ำบ่อเนาะ มีน้ำก๊อกน้ำกึกนะอาบน้ำบ่อ ก็ได้ถูสบู่ปลูกแล้วเก็บผลผลิตแล้วกับมีอย่างทำก็ไปบวชใช้วิธีนะเจ็ดเตือน หมุนเวียนกัน ถึงแก่บรรพชนปิยชนสมณชนเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดเทบุตรเทวดาที่ปกปักรักษา ปริยาภักดิ์บ้านดอนตองพร้อมถึงครอบครัวก็ดีเทวเทวดาที่ดูแลบ้านจองห้องหอวัดวา พระนอนที่นี้ได้มาอนุโมทนากุศลบุญญาราศีให้ได้สำเร็จเป็นประธานอนุโมทนาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ล้ำยุปกันติจยสิทธิทานังลาภังสุติปะกยังสุขังพลังสิริ
อ่า
แต่ก็แป้งเขามาวันเกิด
อ๋อ พระนอนพระนอน